ชื่อค่ะ เด็กเด็กเด็ก เย้
โอ้ไม่ได้ดูเลยครับ
นัท เก่งเก่ง
อ๋อ ได้ยินครับขอบคุณครับ
เก่งไหม
감사합니다 ครับ
เป๊ะมากนะ
หมายถึงชื่อเพลงขอบคุณครับ
แฟนคลับน้องบี้โทรมาค่ะว่า
ขอบคุณครับ
นัดได้ยินอังกอร์ชีแบดดังๆไหมอ่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินเราบอกนัดด้วยว่ามีข้างบนร้องตาม
ใช
ไม่อยู่ข้างบนฝั่งนักข่าวร้องชีแบด
่
เอาสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
อ่ะ
อันนี้สีขาว
ไม่สื่อร้องชีแบดตามอ่ะใช่
ใครมีสีอื่นไหมคะ
นักข่าวเพลินไง
ลองได้ลองได้
ถ้างั้นสีขาวก็อาร์ตดีนะเซน
เห็นเหรอ
ไม่เห็นเลย
นี่ไงคะสีน้ำเงินสีเขียว
บางคนสงสัยว่าใช่ Natthew หรือเปล่ารอน้องคนเดียวป่ะใช่หรือเปล่า
อ้าวขอบคุณ
เธอไม่เปิดเลยอ่ะเธอยังไม่เปิดเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ไงเธอไปเลยให้น้องเซ็นเดี๋ยวจะถือสีขาว
ครับ
ใช้สีขาวนั่นแหละ
อ๋อเล่มนี้ถ่ายดีจัง อะไรนะครับ ได้ครับ
หนังสือบ้านกล้วยอยู่ที่พันนี
โหไหน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดหนังสือนะครับให้มันแห้งนิดนึงครับ
ใช่
น้องของไม่เก็บแล้วทำไงดี
แล้วมีน้องไปไหนไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ไปหาสองเล่ม
เห็นมี ไม่ค่ะเห็นมีคนถามว่าเกษตรจะมีงานวันเสาร์อาทิตย์ น้องทำ น้องไม่ยังไม่
เมษาค่ะเดี๋ยวเมษาไปแล้วหลังสงกรานต์ไปแล้ว
ไม่อยู่สาดน้ำกันก่อนเหรอคะ
สาดก่อนค่ะ
สงกรานต์อยู่ครับ
อยู่ให้สาดน้ำก่อนนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะ
อันนี้แล้วกัน เอาสุด ครับ
โทรติดทุกสาย
ต้องแบบ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
น้องอยู่นี่ค่ะ
ตรงไหนครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฟังเพลงอยู่นะ
อ๋อขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ปากกาครับ
เอาปากกาไหม
ครับบ๊ายบายครับ ได้ได้อันนี้นี่ก็เห็น อ๋อขอบคุณครับ
รอน้องนานแล้วน้องไปขึ้นกระไดด้านข้างอ่ะ เราก็ยืนรอ
เนียนครับ ครับ บ๊ายบาย โอเคครับปากกาครับโอ้ ปากกาหล่นขอบคุณทุกคนครับ
จับมือ
ครับบ๊ายบายครับ
ขับรถดีๆนะลูก
ครับ
Natthew ขอถ่ายรูป
ครับ
ขอบคุณทุกคน
โอเคครับไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จนกดอีกแล้ว
ขอบคุณ
ครั สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ติดอยู่ในถุงใต้ไฟหล่อนนะ สองเล่ม